ข้อดีของ Whole Food นะคะก็คือจะเป็นอาหารประเภทที่ลดการแปรรูปนะคะ แล้วก็หรือว่าเป็นอาหารที่เราแปรรูปน้อยที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้าวกล้องนะคะ ซึ่งในข้าวกล้องเนี่ยจะมีเส้นใยอยู่มาก เส้นใยในข้าวกล้องเนี่ยช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาล เพิ่มการทำงานของอินซูลินให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือช่วยในระบบย่อยอาหารนะคะทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือ ถ้าเรารับประทานอาหารประเภท Whole Food ไปแล้วนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ส่วนข้อต่อไปก็คือลดปัญหาโรคความดันโลหิตสูงนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกันมากนะคะ โรคนี้ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ ลดการเกิดโรคอ้วนนั่นเองนะคะ ซึ่งอาหารประเภทผักประเภทผลไม้นะคะ ก็จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน นะคะต้านทานของโรคได้ดีอีกด้วยนะคะ